เหตุผลที่ไม่ใช้คำว่าล็อกดาวน์คืออะไร แล้วมีมาตรการเยียวยาชดเชยเรื่องของการปิดกิจการต่างๆ มีแนวทางวางไว้แล้วหรือยังคะ
ก็มีคำตอบอยู่ในคำถามนั่นนะครับเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่ทาง ศบคต้องประกาศว่าเป็นการล็อกดาวน์นั่นหมายถึงว่า คำสั่งนี้จะทำให้กระทบต่อปัญหาทางเศรษฐกิจกระทบต่อการหารายได้ของทุกท่าน ก็ต้องมีการเยียวยาซึ่งนี่เป็นภาระของ ภาษีเงินของทั้งประเทศซึ่งตอนนี้ก็อย่างที่บอกนะครับเราก็เผชิญอยู่ในภาวะการตกต่ำของเศรษฐกิจทั้งโลกแล้วก็ของไทยเราเองก็ต้องเจอตรงนี้ด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นการที่จะใช้มาตรการต่างๆเหล่านี้ มีค่าใช้จ่ายต้องเสีย ต้องเป็นภาพที่ทำให้ทุกคนลำบากกันไปทั้งหมดเพราะฉะนั้นถ้าณตอนนี้เราสามารถที่จะ กระจายความรับผิดชอบร่วมมือกันไปได้นะครับทุกคน ล้วนแล้วแต่อยากจะทำมาหากิน แล้วก็อยู่ในชีวิตวิถีที่เป็น ประจำวันที่เราเคยทำกันมาแต่ต้องเป็นรูปแบบของชีวิตวิถีใหม่ อันนี้ ก็ต้องทำนะครับ ต้องปฏิบัติ แล้วในการติดโรคตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆอีกเยอะแยะมากมายเลยไม่ได้บอกว่า ให้งดเที่ยวบินแล้วจะทำให้ ลดโรคได้ให้งดเรื่องของการมาขายอาหารแล้วจะลดโรคได้ก็ไม่ใช่อีกนะครับเพราะฉะนั้น มันประกอบกันหลายส่วนมากเลย นะครับหรือแม้แต่ว่า จังหวัดนั้นๆเนี่ยถ้ามีระบบที่ป้องกันควบคุมโรคได้ดีนี่ผมก็ ขอยกตัวอย่างจังหวัดที่ เราชื่นชมกัน ถึงแม้จะเกิดโรคขึ้นมาเรารู้นะว่าโรคนี้เป็นโรคระบาดมันต้องมีขึ้นมาแต่ปรากฏว่าระบบของการทำงานของภาครัฐก็ดีเอกชนก็ดีและ ภาคประชาชนดีนะครับนครปฐมเนี่ยฮะเขาเอาเป็นรูปวงขึ้นมาถ้าขึ้นได้ขึ้นเลยนะครับ เขาพอระบาดขึ้นมาเนี่ยเขามีการสอบสวนโรคในวงแรกเนี่ยจะเห็นคนติดกันไป หลากหลายสิบคน แล้วเขาก็ใช้วิธีการรีบ การสอบสวนโรคก็จะเจอวงที่สัมผัสวงที่สอง แล้ววงที่สองนำไปสู่การสอบสวนโรคไปเจอวงที่สาม ภายในเวลาไม่เท่าไหร่เนี่ยสามารถที่จะ ลดการติดต่อโรคไปในหลายๆชั้นหลายๆขั้นได้ นี่คือสิ่งที่เราได้เรียนรู้เพราะฉะนั้น แต่ละจังหวัดก็ต้องเขาเรียกอะไร tailor-made ก็คือไม่เหมือนกันกรุงเทพก็แบบหนึ่งถ้าติดกันแบบแบบนี้ในร้านอาหารใน ผับบาร์คาราโอเกะจะเป็นภาพส่วนใหญ่แต่ของตากกลายเป็นเรื่องของ ขอบแนวชายแดนของแรงงานต่างด้าวที่เข้ามานะครับ ส่วนทางตะวันออกก็กลายเป็นผู้ที่ไปในสถานที่ลักลอบเล่นการพนันภาพของแต่ละจังหวัดแตกต่างกันทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้น การที่เราจะไปใช้ยาแรงอย่างเดียวแล้วก็จัดการกันทั้งประเทศ ตอนนี้หลักการข้อนี้ก็ลดทอนความสำคัญลงไปแล้วเราก็ได้บทเรียนมาแล้วตั้งแต่ครั้งที่แล้ว คนที่เจ็บปวดที่สุดคือประชาชนคนปกติ ที่ต้องถูกจำกัดบริเวณจำกัดเวลาจำกัดพื้นที่แต่คนที่ทำผิดกฎหมายก็ยังทำอยู่อย่างนั้นแหละครับก็จะพบการ ละเมิดกฎหมายยังไปเล่นพนันยังไป อยู่ในสถานที่มั่วสุมยังดื่มสุรายังมีตุนนู่นนี่นั่นอยู่เหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นเราจะไม่ให้คนที่ ปกติธรรมดาสามัญสุจริตชนทั้งหลายเนี่ยต้องเดือดร้อนกันท่านจะทำมาหากินก็ทำอยู่ในวิสัยที่เป็นวิถีใหม่นี่คือสิ่งที่อยากจะเห็นในการวาง มาตรการในครั้งนี้ครับครับผม